ส่วนที่เปราะบางที่สุดของกล้องวงจรปิดแบบไร้สาย หรือ Smart ไอ พี Camera คือ Adaptor ในกรณีที่มีกระแสเกินอันเนื่องมาจากฟ้าผ่า หรือไฟกระชากบ่อยๆ Adaptor จะชิงลาโลกก่อน เพื่อป้องกันกล้องเสียหาย จะมีอาการไฟกระพริบหรือค้างเติกมัดมือมัดเว้น และในมือถือก็ขึ้นอ๊อฟไลน์ไม่สามารถดูได้เลย มาออกมาสิรออะไร นี่ไง ตัวการ การเปลี่ยนควรทำโดยช่างผู้ทำงานนานปลั๊กลอยตัวเมียบางครั้งอาจจะมีกระแสค้างป้าบเข้าที่ตะแล่ได้ ลองสองข้างเพื่อให้เขาเช็คมอเตอร์และอินฟราเรด เมื่อไฟดับก็เป็นอันเสร็จพิธีเอ่ย ตัวนี้อายุงานห้าปี ตัวนี้แหละตัวการทำการเปลี่ยนซะ เบเกอร์เขาไม่เอาลง ถุงมือกันไฟเขาไม่ใส่ ไม่แนะนำให้ทำตามช่างผู้ทำงานนานโดยเด็ดขาด ล้อสองข้างเพื่อให้อะมันพูดไปแล้วนี่ รอกระเช็คมอเตอร์ก่อนหนึ่งรอบ ใส่อินฟราเรดด้วย เป็นอันเสร็จพิธี
โปรดใช้วิธีสแกน คิว อาร์ Code หรือเชื่อมต่อ Hotspot เพื่อเพิ่มอุปกรณ์
ทำไมเราเลือกแบรนด์นี้ให้ลูกค้า เพราะอะไรนะเหรอ ครั้งหน้าเรามาถอกันนะ
สแกน คิว อาร์ Code สำเร็จ เชื่อมต่อเครือข่าย